ตอนนี้ก็สิพาไปย่ามเຮ້ວຈອນพอนใส่แต่เช้าพุ่นเนาะไปเลยพี่น้องเอ้ยจอนพอนมันอยู่แถวป่านี่แหละเนาะแถวนี้ก็มีแต่ป่าเนาะป่าหกหลายแท่นฮอดบอลแล้วพี่น้องฮอดบอลใส่เຮ້ວแล้วบาดนี้มาเลยว่าสิมานจอนพอนอยู่บ่ถือจอนพอนพี่น้องเอ้ยตายตายหมาเขามาลักกินก่อนแล้วโอ้ยเนาะตายตายตายโอ้สงสัยถึกแต่เช้าพุ่นหมาเขามาลักกินโอ้ยน่าเสียดายเด้เนาะโหนจนพ่อตัวใหญ่เติบโอ้ยเห็นบ่กับนี่นอกจากใส่หนูแล้วยังสามารถล่าจนพอนใส่จนพอนได้อีกแต่ว่าน่าเสียดายมื้อนี้หมาเขาเอาไปกินก่อนหมดเบื้องหนึ่งแหละโอ้ยนี่ก็คือจนพอนพอดีแยกข้อโลดนี่ใกล้ๆเลยโลดนี่อยากตกข้อโอ้น่าเสียดายหมาไปกินก่อนพี่น้องเอ้ยมันสิกินเป็นอยู่บ่นี่แต่ว่าบ่ทันได้เน่าเนาะบ่ทันได้เน่าแต่ว่าหมาไปกินก่อนอ่ะโอ้ยหมากินจนพอนก่อนนี่บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง